เพื่อนๆคงได้เห็นหน้าตา 16 ทีมที่ผ่านเข้ารอบมาแล้วนะครับในฟุตบอลยูโร เดี๋ยววันนี้นะครับจะมาถามน้องๆในร้านนะครับว่า คู่ชิงในฝันจะเป็นใครมั่ง เราไปดูกันเลยนะครับ ไปคู่ชิงในฝันของน้องทีมคือ
ฝรั่งเศสกับอังกฤษครับ
ใครจะเป็นแชมป์ดีกว่า
ฝรั่งเศสครับ
ทำไมอังกฤษโชคดีจังเลยได้มาอยู่สายอ่อนทำบุญด้วยอะไรบางจาก
วัดพระแก้วครับ
ทำบุญวัดโอเคครับเลยโชคดีเนาะ <laughs> ครับ
ผมครับ
คิดว่าคู่ชิงจะเป็นใครครับเจอกัน
น่าจะเยอรมันกับอังกฤษแล้วครับ เล่นแบบง่วงๆหน่อยก็น่าจะเข้าชิงแหละ
คิดว่าอังกฤษทำบุญกับอะไรมาอยู่ได้มาอยู่สายอ่อน
ต้องทำบุญมาเยอะแน่โอ้เล่นหวยแต่ขนาดนี้ยังแบบ16ทีมได้ก็คือ
ถวาย สรุปใครได้แชมป์
เยอรมันเจ้าบ้าน
โอเค คู่ชิงในฝัน
สเปนกับอิตาลีนั่นแหละ
ไม่ใช่อังกฤษใช่ไหม
ใช่ไม่ผมไม่ชอบอังกฤษครับ
แล้วอังกฤษทำบุญกับอะไรทำไมถึงได้อยู่สายอ่อน ถวายหัวหมูป่ะ ไม่ใช่ไหม
อืมผมไม่ชอบอังกฤษก่อน
ไม่ชอบอังกฤษอะ
ใช่
เล่นห่วยแตก
ใช่
ยังยืนยันความเดิมว่าเล่นห่วยแตก
ใช่
โอเคครับ
แต่ว่าสเปนชนะ
<laughs> โอเคครับ
สเปนแชมป์